ก็ตรงบนนายเจ้านายนิกายเวทนู เป็นผู้รู้ทุกทิศกิจสั่งสอน คนทำดีได้ดีมีมาก่อน ใครเดือดร้อนอินใจ ว่าไงมา ไปภาคเหนือภาคกลางอย่างมาใต้ คนอีสานมิตรสบายได้มา คนมันแหลงข้าวเองอดหมดราคา ในงอปลาควันก็พอง่ายจน ฉันนี่เวทนูแหละ อาศัยบนวันเนาะ ตำแหน่งหน้าที่บนวันฉันนี่รัฐมนตรี อินดูนายก นายกอิน แต่ว่าไม่ใช่นายกประยุทธ์ ตามใจเมืองมนุษย์ใครเดือดร้อนไรแล้ว แต่บนตั้งเทวาแล้วอินทร์ส่งสารลงไปทางเพ ให้ลงไปช่วยก็ ทีนี้ฉันเป็นเทวดาก็จริง แต่ไม่ใช่เทวดาคิกคอกแล้วนั่น ถ้าเคยบนเราแค่เหล้าข้าวไม่กินกันหวาน ถ้าเป็นเบี้ยก็ต้องขอข้าวมันนกวักเหลียวช้างควาดกลืนไม่ลง นี่วันอินทร์สั่งให้ลงไปเมืองมนุษย์ เห็นว่าลงไปแลงานแข่งโนรา เช้าหนังอีขาดใจพุดแล้ว นี่ดีคืนนี้โรงหนังได้มีนักร้องรับเชิญมาช่วย ก็นักร้องช่วยกันแหละ ดีคืนนี้ช่วย จบได้ คืนก่อนปรำมันว่าไงได้จบ เวียนก็ไม่รู้จบตรงไหน มือกลองจากตายที่เวียนกัน เล่นตาได้เรียบร้อยโยก แคบๆ ลงไปเลยเพื่อนักร้องช่วยเป็นลม นุ่งผ้ายาวตัดกวางก็ว่างค่ะ มือแม่กลางเอาไว้ให้พอช่วย ใครเบ่งมาตัวข้าจะได้ช่วย ปวดต้นกล้วยลองพระน่าจะคม ทดลองดูอีกครั้งสมดังใจ หลับไม่ตั้งแต่มาโกนผม เดินตัดป่าตอรางตามทางลมเบอเดินชมดาวใจ เดินไปเจอชายสามคน พอเดินชมดาวใจ ไปเจอชายสามคน ตายแล้ว ยักษ์ ยักษ์ ผมไม่ได้เป็นยักษ์หรอก ไม่ใช่ยักษ์แล้วไอ้ไรอะ ก็มนุษย์สิครับ มนุษย์ครับผม ตายโหงเหรอ มนุษย์จะอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายท่านฟัง เลยเท่งแตงนี้เดี๋ยวหน่อย เจอคนเดินทางเลยหน่อย เห็นบุคคลมาจอง นี่คอยมองหน้า เห็นบุคคลมาจองนี่คอยมองหน้า นี่คนแบกพร้า นี่มาจากไหน ดูทางซ้ายทางขวาตราแก่ใจ ท่านเป็นใครกันละเนาะ นี่พ่อลุง สวัสดีครับลุง หวัดดีไอ้หลานยักษ์ เอ้า ผมไม่ได้เป็นยักษ์หรอก ไม่ได้เป็นยักษ์แล้วเป็นอะไรอะ ยืนยกขาหลังเปรตมันมาเยี่ยวใส่ล้อรถ บอกกูไม่ใช่ยักษ์หัวดอ มาแต่ไหนหลาวนุ้ย กูก็ตรงไม่ตอกทีเด้ กันแลกว่าหน้าโบโนรา โนราหรือแต่แบกพร้าอยู่ โนราหน้าผ่านมานี่แล้วแหละ และโนรานี่แต่แบกพร้าอยู่เปลือ ฮะ อ้าว โนรานี่โยได้เป็นเด้ง แบกพร้าแบกขวานแบกจอบได้เพ อันพระนุบอกก็โอ้ กันก็ปล่อยเยียบเดี๋ยวใจนี่เรื่อง โนราก็โอ้ เอ๊ะ แต่อันนี้กว่าหน้าโนราครบวงจร โนราครบวงจรเปล่า อ๋อ ก็จ้างรำโนรารำ จ้างถางป่าถาง คือเสร็จไปในจุดนั้นแล้ว บางทีนึกถางป่าถาง นึกโนราอาย รำโนราก็จะตาขึ้นในป่าถาง อ๋อ แหลงเปรตเปรตพอดี ยืนเฉยๆ เคยตายมั่งไหม ไม่ครับ ไม่เคย มีในพจนานุกรม รูปพจนานุกรมเลย โนรา เออ กันแลกว่าหน้าลูกขบนี่ ลูกขบไหน อ๋อ โนราขบ โนราขบลูกพายกูแล้ว โนราขบลูกพายมึง เออ เคยลูกว่าวมึงอะ เออ แต่ได้โนราขบ ไม่รู้จักที่ไอ้หนังลูกกู ไอ้จงโครงกัน อันจงโครงก็ได้ก็ลูกขบแล้วกันได้แล้วเว้น จงโครงแต่ปลายไว้เนอะ นั่นเออ เขาไม่แต่จงโครงกวัดเบือนนะ หาแหน่งแล้วนะ ป้าไปอ่านตรงไหนโรเรื่องว่าเดินกอดจงโครงจูบไปเปียบเปียบเปียบ จูบลูก ขอบ เจงโครงก็ลากลงในคู ก็ว่าปีปูย่า ปีปูหน้ายองน้องทอง น้องทอง จงโครงว่าทองแหมมือปะนะเนี่ย จงโครงว่าทอง คนชายไรทองอะ ลากในคู จงโครงมานัดอูกเดียวว่าขี้ตังไข่ แต่เจออีหนุ่มบอกว่าทองเสียอยู่ แต่จงโครงไม่ฟังคิดว่าพุงเลยทอง อูกเดียวว่าลูกในดีปรี ไอ้แหน่งกะ แหลงเปรตเปรตมึง ร้อยได้ลูกปลายก็เลยตัวนั้น อ๋อ อันเหลา นี่กว่ารับสักคืนอยู่นี้ รับสักคืน บนไหนไม่ใช่เจิงอีบนคือแหลงเว้ย พันพรือ คือถ้าว่าสมมติว่ามือทับได้เมียนี่รับโนราคืน แล้วถ้ามันได้แล้วจะเมียมือทับ ถอนทะเบียนแล้วเว้ยนี่ ครับ ครับ ขอบคุณครับ เครื่องดื่มมาแล้วของใครครับ ทำอะไรกัน ขอบคุณครับ เครื่องดื่มของใครไม่ทราบครับ ของท่านนายกไหม ของใครไม่ทราบครับ ครับ ครับ ขอบคุณของท่านนายกเขียวมาจากปากคลองครับ ขอบคุณมากครับ ท่านนายก จะไม่น่าได้แล้วแหละ อ๋อ อันนี้เครื่องดื่มมาลุยไม่ได้ ของนายกเขียว เจ้าจอเคยอยู่หน่อยแต่ไม่เอามา เนี่ย เจ้าจอเคยก็ส่งแทนมาแล้ว ส่งแทนมา ก็อีนี่นั่งแทนมา นั่งแทนมา ก็เป็นไรกับเจ้าจอเคยนั่งแทน กูก็แลไม่ถูก แต่ก็ไม่รู้ใครผัวใครเมีย แหน่งกะ แหลงเปรตเปรต แต่ก็แลกว่าหน้าหนังแทน เลยถ้าแทนมันหล่อ หล่อตัวนี้ยิ้มหวาน หล่อใจถึงพึ่งได้ ตายมันเนอะ แหลงเปรตเปรต ทีนี้คุณลุงมาจากไหนอะลุง มาจากไหนอะ มาพร้อมท่านนายกเขียว ท่านนายกเขียว แกกับหนังลุงแกมาขาดไหมเล่า ไม่ขาด หนังลุงยังตรงไหนแกไปแลโย บทกับเราก็แกเคยรับ นั่นเลย แกไม่แต่ว่าบนแต่ว่ารับหนังไรเลยไปแข่งกัน อ่ะ ไอ้นั่นก็จัดงานสวนสนุก แข่งกันในที่หน้าวัด ไอ้วัดเขาทองอะไรเนี่ย แข่งวัดเขาทอง รับหนังไร หนังเชษฐ์แข่งกับหนังขุนทอง หนังเชษฐ์แข่งกับหนังขุนทอง เคยแพ้นะขุนทองนะเวียน ขุนทองนะ แต่ขุนทองมันโลโก้เล่นไม่เจอ โลโก้เล่นไม่เจอเพื่อคือตำเลยตำหนังเชษฐ์ ทำหนังเชตเพื่อ เขาแข่งเลยจับลากโรงกันได้จัดเรียบร้อย ถึงลูกโกหนังขุนทอง ไอ้ที่ขี้โม้ไอ้ได้มือกลองที่ชื่อปาน เจอได้ด้วยแล้ว ตายเสียแล้ว โอ้ ผีมาแหลง ทีนี้เรื่องว่าปานเข้าไปในงานศพวัดโคกหัก ไปเอาผีไหม ไปเอากากพร้าว เอากากพร้าวไปไหน พามาหว่านหน้าโรงหนังเชต แต่คนชายดูหว่านไว้รอด แต่กากพร้าวเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์เลย กากพร้าวมันศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ง แต่ว่ามดคันแหละ เจอมดคันขึ้นกินกากพร้าวเต็มหน้าโรงหนังเชต ไม่ใช่ใครนั่งได้ หนังมดคันมันขบคนไปหน้าโรงหนังขุนทองชาติ เชตแป แหลงเปรตเปรตมึง ไปแข่งเบอร์หนังบ้านเดียวนี่ ก็เล่นเอาตังค์เจ้าภาพกันนี้ เรื่องมากจังไปเที่ยวจน เอาเรื่องด้วยไหมนะ ทีนี้คุณลุงมาทำไมอะ มาเที่ยวช่วยก็ ใครมีปัญหาตกทุกข์ได้ยากลำบากไรก็ช่วยก็ ทีนี้มีปัญหาบ้างไหมอะ มี แต่ยังกระต่ายมาตา อันนั้นพันพรือแล้ว ว่าไม่บายนี่ เนี่ยโยแก่งๆ เลยตอนนี้ ไม่บาย กูเกิดชาติหน้าชาติไหนมาแล้วเนอะ ไอ้ทำบุญกับคนบ้านี่ เจอ มันตาแต่คนบ้านี่ แต่มึงอย่าลืมแต่โรงหนังลุงในตาไม้คนบ้าหนังไม่มีบิดดังไหม นั่นสังเกตเลย หนังโรงไหนถ้าคนบ้าเริ่มมากก็เริ่มดังแล้วเนี่ย จริงแกงสังเกตเลย โรงอาจารย์พร้อม โรงอาจารย์พร้อม ครักครัก สมัยนั้นคนบ้า โรงอาจารย์พร้อม เจ้าจง สีดา ไอ้เอียง ไอ้บง โรงอาจารย์พร้อม อาจารย์ดังสุดๆ มางั้นคนบ้าเป็น นั่นแหละ เน้นไม้ก่อน อาจารย์แกเที่ยวโบโลกติดไปกันแล้ว ไปขอของดีจากอาจารย์กัน ขอของดีไป หนังกองไป หนังเปียมไป เราไป ทีนี้ก็ไปถึงกัน หนังกองไปก่อน ก็หนังกองแกให้คาถาเจ้าชู้มา ให้หนังกองมา หนังคาถาเจ้าชู้ให้หนังกองมาเรียบร้อย เชตไปให้คาถาเสียงดีให้หนังเชต ถึงหนังเปียมไปหลัง แกไม่รู้ให้ไหร ก็แกให้อ้อยมา <laughs> ให้อ้อยมา ให้อ้อยมาแล้ว เอาแต่เด่นเปียม กูเตะได้กูให้อ้อยมึง เห็นไหมหนังเปียม แต่พอหนังติดแกอ้อยได้เลย เจออาจารย์ให้มาเลย ถึงเราไปหลังเพื่อน อาจารย์ว่ากูไม่เตะให้ได้หน่อย มึงเอาแต่กูให้ไอ้เอียงไป <laughs> ให้ไอ้เอียง เราได้เอียงแต่ป้าอยู่หลายปีแล้ว ก็ไปเอียง ก็ใช่แต่ไม่ไปโลโก้และแครง เคยมือเบสป้าเอียงไปตุ้มในวัดควนศรี ไอ้นี่วัดควนศรีอะไรสุราษฎร์ มือเบส ตอนก็เหมือนถ้าคนบ้าไม่นั่งไม่รอด แต่ถ้าคนหญิงตามใจไปไหนไม่ไปเพ มือเบสนี่ แล้วใช่คนหญิงเพื่อนก็ถ้าเขาก็หญิง แล้วไม่รู้หญิงหรือเห็นผมยาว ว่าชายนี่ ที่ผมยาวไว้เนี่ย อ๋อ นั่นแล้ว ร้อยพอดี นี่ถ้ามีปัญหาลองทายมาเลยดิ ถ้าเก่งจริงทายมา ถ้าปะนั้นผมอีทายเติ้นทายมา ผมอีทายเติ้นว่า ปลาอะไร 2 โล 100 ปลาอะไร 2 โล 100 ปลาทูผิด ปลาแยงผิด ไอ้ปลาอะไร 2 โล 100 อะ ปลาโล 50 อ๋อ ปลาโล 50 2 โล 100 แล้ว อ๋อ จริง หนุ่มเก่ง เอาปัญหามาไกลหนากูไม่จริง ถ้าปะนั้นผมอีทายเติ้นทายว่าพรือ ผมอีทายเติ้นว่าพริกที่ไหนเผ็ดหวาเพื่อน ไอ้ไรก็พริก พริก แล้วพริกไหนที่มันเผ็ดหวาเพื่อนเลย ฮะ พริกไหนเผ็ดหวาเพื่อนน่ะ พริกท่าใหม่จันทบุรี บ้า มึงรู้เองถึงจันทบุรีเถอะเลย ฮะ มึงรู้พรือพริกท่าใหม่จันทบุรีเผ็ดหวาเพื่อน ไอ้มึงอย่าเถียง กูได้ยินคืนนั้นนะเถอะ ได้ยินที่ไหนเรื่องเรา ใช่ ปันเพื่อ กาเถียงพ่อก็แหลงกันกับแม่เลยเนี่ย เรื่องกูอยู่ข้างนอก ใช่อะ พ่อว่าพริกท่าใหม่ แต่น้องพริกท่าใหม่ พ่อใจแม่พริกท่าใหม่ พ่อแหลงว่าพริกท่าใหม่ จักเดียวใจว่าแม่แกเผ็ด เฮ้ย ไปไหนกะ ก่อนตกลงพริกท่าใหม่เผ็ด เปรตตัวเรื่องเปรตได้เปรตนี่ ไอ้ไปไหนรู้เปรต ถ้าคุณลุงรู้ช่วยถามผมหน่อย ช่วยบอกผมหน่อยลุง ผมเป็นใครอะ ฮะ ผมเป็นใคร ช่วย ผมจำเป็นต้องบอกอะ กูรู้เพ มึงเป็นใครมาแต่ไหนอะ นะ คุณลุงรู้ รู้ทั้งเพ มึงเนี่ยยักษ์ศรเพชร ไอ้ตัวหลังนุ้ยหนูนุ้ย ผมหนูนุ้ยชาย ตัวหลังนุ้ยเท่ง จนรู้ว่าผมชื่อเท่งแล้ว รู้จริงตายโหง ถึงหลังแต่ผมแล้วอะ หนังช่วย ถึงท่านบอกได้ไหมว่าช่วยแก่หลบแล้วไหม แก่แล้วได้ร้องไอ้หนุ่มรู้ว่าแล้วทำตายไปเหรอ ท่านได้ขึ้นพระมาเลยได้ร้องอาจารย์เลิศกว่า อาจารย์เลิศกว่า ไม่ให้ร้องไอ้หนุ่มรู้วัน หนังชาม โกรธถึงว่า อาจารย์ชามก็ไม่รู้อะไรว่าเล่นใจดีตน <laughs> เลย ถ้าพอได้ร้องเพลงก็ย่อได้นะ เหมือนไอ้เอียงปก <laughs> เลยไอ้เอียงเห็นแต่บอกก็เบี้ยไม่ได้ ไอ้โยบโรยตายห้องโป่งกะไล บ้านกะไลโยบโรยนี่ ถ้าพอเอียงก็เบี้ยไม่ได้ ถ้าพอได้เบี้ย หายเลย อยู่ดีก้าว อยู่ช่วย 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 รู้ตั้งเพไอ้บ้านี่ แล้วถ้าคุณลุงรู้ช่วยบอกผมหน่อย ทำไมผมกินผลไม้ลูกเดียวร่างกายกลับกลายมาเป็นยักษ์กันหน่อย อ๋อ ลูกไม้ที่มึงกินเป็นลูกกัลปพฤกษ์ ลูกไม้ชนิดนี้สวรรค์เขาสาปไว้ ถ้าใครกินก่อนได้รับอนุญาตจากสวรรค์ ร่างกายจะกลายมาเป็นยักษ์ โอ้ ทีนี้ผมจะมีโอกาสไหนไม่ลุง ไอ้นี่แหละแต่ดวงมันแหละ ถ้าดวงมึงดีไง ที่รักษาไงคือรักษาไม่ยาก ถ้ามึงได้ดื่มน้ำท่านางยักษ์ที่ชื่อโลมัม มึงจะไง ดื่มน้ำท่านางยักษ์ที่ชื่อโลมัม แม่นเลย แล้วยักษ์ที่ชื่อโลมัมยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะลุง มี ทำไมเที่ยวติดเร็วตายหรือ ยักษ์ผีไหนติดเร็ว และยักษ์มันมีชีวิตบนพื้นแผ่นดินนี้เทวดา มี มาพบกูที่เนี่ยแค่ที่ปีที่ผ่าน ตาตนน้อยอะ แต่หน้าโรงไอ้เจ้มเจ้ม ไอ้ไรล่ะหนุ่ยเจ้มเจ้ม ชำบาเลย พันพรือละชำบา ไอ้คนหญิงแก้เปลือยนี่ คนหญิงแก้เปลือยก็เรียกชำบา เออ มากี่ตายโหงแต่เด็กงานใหญ่ งานกีตาร์ งานกาชาด งานเลือกทหาร แต่สังเกตเลย แต่เท่งถ้าตรงไหนเที่ยวเบิดหลบมุมไป ถ้ามีไฟแลบแป๊บแป๊บตั้งใจมันแหละตรงนั้นแหละ ชำบา เออ 3 แผ่น 2 บาท 3 แผ่น 2 บาท น่าเลยตาย 3 แผ่น 2 บาท เออ กูแต่เด็กตัดยาง ข้าวเช้า 10 ชามหมดไก่เปรตนั่นโย <laughs> แลชำบา เออ ของเยียดเยียดเนี่ยกูไม่อยากได้เลย บางทีข้าไปแล้วเปิ้นช่วยเอวีจ้ะ นั่นเออ เปลี่ยนกูหมดเบี้ยแวววับมาจะเดินกว่าโรยตำหรือไม่ได้กันหมดเบี้ยนี่แล้ว หมดเบี้ย เออ เที่ยกาชำบาชาติเดียวของ ทำพรือมาจะเดิน เดินพอดีแล้วกูมาตานู้จะเดินอยู่ในงาน ก้อยแล้วก็เที่ยวเดินกับนายก ก้อยเที่ยวเดินกับแตนอยู่ แต่มูกเติมๆ โยมสีเทากัน <laughs> ก็โยมสีเทา เดี๋ยวสีเทา เดี๋ยวตามหลังนายกกัน แมว เออ แมว <laughs> นั่นก็ไปหลอกเด็กเราก็น้องสีเทาเสาธงเรื่องว่า น้องสีเทาเสาธงดาราเตดัง เออ อันนี้สีเทาเสาไร นี่สีเทาเสาปูน <laughs> นะ ไอ้นี่กูไปตายว่าตึงแมวตัวเดินชูมืออยู่เนี่ย แมว เออ ชูมือใส่ยอม ยอมเลย เจ้าก็โกรขวาเพื่อไปล้วง ถ้าเดินชูมืออยู่แล้ว หมดเบี้ยแล้วหน่อย แล้วชูมือเลย กรำจะอำบาหมดเบี้ยไหม น้ำอีลางแต่เดินชูมืออยู่เนี่ย นี่แน่ นาแล้ว น่าเลย โตข้างไปเลย ปลารัวก้าวลบ <laughs> แมวเอ้ย ถึงแมวว่าพันนี้แต่น้องนุ้ยมาเราเบี้ยเสียกับรถหลบบ้านว่า กว่าเพื่อหลวงมาแต่เราเต้นตำจำบ้าเลย เต้นเต้นเหมือนหม้อโน่เนี่ย เต้น ทำแก้เบี้ยเหมือนกันเลย ผู้หญิงกันจำบ้าเราจำบอง จำบองเพื่อ ก็คนชายแก้เปลือยเต้น กูถึงแมว ทีนี้ถึงน้องบ่าวก็เล่นหนังจีน หนังจีนเลย หนังจีนเลย แต่เตียวตีกลองกันแต่แรกกัน หนังจีน แกเต้นจีนว่าเรามาโตแกไหม ปัดที่ปีหลวง แก้เปลือยเต้นกันสามคน กูเป็นพิธีกร กูประกาศเลย ขอเชิญเลยครับพี่น้อง เข้ามาชมได้เลยครับ สามบอง 2 บาทครับ สามบอง 2 บาท จับได้ ต้องได้ แต่ห้ามแช่ง <laughs> จับได้ต้องได้แต่ห้ามแช่ง อีสาวมันไม่รู้มันเอาดีปรีว่ามันลมมาครุบของกู อีสาวน้อย อีสาวไอ้อยู่ในหลาดพัทลุงแต่เด็ก เชิญสาวกอกซะเลย พอมาครุบไข่มึงว่ามันร้อนแต่ไม่เป็นดินอียืน ทำพรือกูเลย ทำพรือปรับไปเจอแตงจีนมาหน่อย จอรูแช่ ฮะ จอรูแตงจีนออกไข่แช่ พอยังชั่ว โอ้ ไอ้บาทหลวกนี่ ใช่ แล้วแตงน้อยมาที่ป้าไม่กูกิน ก็มาเนี่ยนะ ฮะ กูถามแล้วไซเป็นรวยปี้ว่าจอแลเยื่อแดงไหม แต่ผมแตงแช่ไข่อยู่ไหมกูกิน ไอ้แตงกินเม็ดเลย เครื่องเย็นกู ไปตกเรื่อง ทีนี้ผมดื่มน้ำทานอยากจะกลับร่างมาเป็นมนุษย์ไหมเนี่ย ไอ้น้องสาวผมอยู่ที่ไหนอ่ะ ไอ้นี่บอกมันแต่บอกแม่นไม่ใช่ความลับร้อนแหละ ฮะ อยากสืบเอง น้องสาวสืบเอาเองนะ แต่บอกมันไม่ใช่ความลับร้อน ทีนี้ก็ไอ้ต้องใจได้มั่ง ข้องใจได้มั่ง กูไปแล้ว ข้องใจได้มั่งอ่ะ ไม่ข้องใจไปแล้ว ไปแล้ว ลืมถาม จะถามอะไรอีกกันหน่อย ลืมถามว่าโนราเลิกกว่าได้ ไม่นานแล้วแหละ ไม่เกินตี 12 นั่นคือ ร้อยโนรา รำดี นั่น รำดีเด้อ นี่เราช่วยกันแล้ว ไม่ป่าดูช่วยกัน ช่วยอยู่ออมจิต ออมจิตแสดงละครเหมือน แสดงละคร ช่วยแกเลิกคนก็ขี้คร้านท่องบท ท่องบทอะไรช่วยอะ แกเป็นอะไรแสดงละครโนราออมจิต ก็ให้ออกปลวก ออกปลวกด้วยหนัง ถึงเอาผ้าคลุมทำเป็นปลวกกัน แล้วปลวกตกว่าบทกันเลย ไม่รู้ว่าช่วยขี้คร้านอีแก้บทยังไง แต่จริงไหม แต่หนังช่วยควัดโดนนางเอก ก็มันเนี่ย ใช่อะ ก็เรียกว่านางเอกกับพระเอกก็มานั่งแหลงกันที่ข้างปลวก นั่งแหลงข้างปลวก ละครก็เลยถึงช่วยเลยเป็นปลวกเอาผ้าคลุมไหม ไอ้พระเอกนู้นไม่โตทองไม่โตคลำ ช่วยมันลักท้องหมดเลย ปลวก ปลวกลักท้องนมนางเอกว่าตีกันทั้งโรงได้เหลือ ยังเป็นไอ้เปรตนี่ ปลวกไรแต่ล้วงคลำนมนางเอก กับปลวกช่วยนะ ไปนี่เดินทางติดตามสืบตามผู้รู้ตามไปเรียนเชิญ หมดเวรกรรมที่ทำแต่ปางก่อน มาตราบข้านิใจปรารถนาแก้ว ขอบคุณละเวทนู ผู้ยิ่งใหญ่ ขอให้สวัสดีมีโชคชัย และจงเดินไปตามทาง ก็แล้วให้ท่านฟังนิยาย โอ้ จงเดินไปตามทาง ให้ท่านฟังนิยายตะนอง